ก็เป็นได้ อยากฟังลูก
ตกแล้วเนอะ
อย่างที่อโนตพูดเลยนะลูกเนาะมันอยู่ที่ทางของหนูแล้วในการที่จะเลือกมาใช้แล้วก็มาร้องในวันนี้
ไม่ให้จับนะตกแล้วเนอะจะบอกให้ตกนะ
นะครับอ่ะ ช่วงหน้าครับเราจะกลับมาฟังเพลงนี้จากน้องอุ้มพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
อุ้ย ตกไหม เอาใหม่เอาใหม่
เพชรตัดเพชรซีซั่นสองศึกสาวเวที
ไม่ให้จับนะยืนเฉยๆไม่ให้จับ ไม่จับ
อ่ะเพชรตัดเพชร
ช่วงหน้าพบกับการกดดันถึงขีดสุดของศิลปินอย่างอุ้มอนัญญา ที่ต้องทำให้ได้ 300 คะแนนเต็มเพียงอย่างเดียว ในการมีสิทธิ์ลุ้น
ยืน
อ่า
เข้าสู่รอบต่อไป
เลย ยืน
ฝากใจไว้กับเดือ
โอ้โหยืนแล้วยืนแล้ว ยืนแล้วยืนแล้ว
นให้ดาวคอยเตือนให้เดือนคอยห่
กลัวไง
ไม่จับ
วง
ไม่จับ
เธอจะสามารถทลายความกดดันนี้ได้หรือไม่
เออไม่จับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ไม่จับหลบดีกว่า หลบ
ดัดไดทำสีให้ได้ลุคที่เป็นตัวเอง แต่ผมกลับพัง Dove Intense Repair สูตรใหม่ ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดด้วย Smart Target Technology ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียอ่อนแอ ช่วยบำรุงผมนุ่ม ดูอิ่มน้ำไม่มัน ให้ผมเรียงเส้นสวย Dove Intense Repair
ไอเทมใหม่ทาโร่โรลรสสาหร่ายเกาหลี ฟินไม่หยุด อร่อยได้ไม่สะดุด สนุกยาวไป